จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎ มีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นเอ่อลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีเป็น ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นี่ก็ครบ สิบสอง ราศีนะคะ เด่นๆมีเป็น Empress วันศุกร์นะคะ แล้วก็มี Justice ราศีตุลเท่านั้นนะ ครบ สิบสอง ราศีเด่นศุกร์กับ ตุลนะจากหน้าไพ่นะคะ Knight of Swords นะคะ คนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ขี้หึงนะคะ ปากเสียใจร้อนมุทะลุนะ อาจจะมีปากเสียงพูดจาไม่ค่อยดีไปนะคะ มีการตัดสินนะ เขาอาจจะคาดโทษกับคุณหรือว่าเป็นคนที่ เรียกว่าชัดเจนนะ จริงจังนะ ให้ความยุติธรรมได้นะ แต่ว่าเป็นคนติดจะใจร้อนปากเสียมุทะลุแล้วก็อาจจะ เรียกว่าเป็นคนขี้หึงด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาน่าจะ เอ่อ โสดแล้วนะคะ โสดหรือมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ ชอบทำตัวเหมือนโสดนะ ไม่รู้ว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนนะ Justice คือ เขาเหมือนตัดสินนะคะ การที่เขาพูดจาไม่ดีคือเขาเหมือนตัดสินคุณไปแล้วนะ หรือเขา เอ่อ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คุณขี้หึงจนคุณตัดสินใจที่จะ เอ่อ ตัดสินเขาเลยนะ แล้วคุณก็เลือกที่จะอยู่เป็นโสดนะคะ มาทั้งเก้าถ้วยเก้าเหรียญนะ คือสาวโสดนะ โสดสวยรวยปังหรือเป็นหล่อโสดก็ได้นะ แล้วเก้าถ้วยก็จะเป็นแนวคาสโนวาคาสโนวีนะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ สายปาร์ตี้ทิ้งเมาดื่มเที่ยวลันลาไปชายหาดไปเที่ยวทะเลเลยนะ ตอนนี้นะคุณกับเขาอาจจะมีความห่างไกลกันอยู่นะ เขา ส่องคุณก็ได้นะคะ จากระยะไกลนะ ยังเฝ้าดูติดตามคุณอยู่เหมือน stalker เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่สองไม้นะ สองไม้คือมีความห่างเป็นเส้นขนานนะ ตอนนี้เขา Hanged Man อยู่นะ ห้อยหัวตีลังกานะ ยังไม่ได้ลืมคุณนะ ถ้า Hanged Man คือ ยังมีความ คิดคำนึงถึงอยู่นะ หนึ่งไม้ก็เป็นอะไรที่ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะ หรือว่ายังมี passion อยู่เลยนะ แต่ว่าด้วยความที่คุณหึงหรือเขาหึงก็แล้วแต่นะ ปากเสียไปแล้วนะ ตัดสินคุณไปแล้วนะ คุณเลือกที่จะโสด เขาเลือกที่จะโสดก็ตามนะ แต่ว่ายังคิดคำนึงถึงคุณอยู่เลยนะ ห้อยหัวนี่คือยังผูกอยู่ไว้เลยนะ ยัง ยังยึดติดอยู่กับคุณนะ ยังรู้สึกนึกถึงคุณอยู่นะ คุณก็หันหลังไปแล้วนะ แปดถ้วยนะคะ ก็คือ ห่างกันไปแล้วหรือจากกันไปชั่วคราวหรือเลิกกันชั่วคราวนะ แต่ยังมีสองถ้วยตั้งอยู่นะ สี่ไม้นะ มีพลังงานของคู่ twin flame นะ หรือว่าหนึ่ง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 นั่นเองนะ ปลายทางคุณจะ การงานมั่นคงนะ มีการลงหลักปักฐานสร้างบ้านเองก็ได้นะ เพราะว่าเป็นสาวโสดนะ หรือไม่ก็ คุณนะมีความเป็นคู่กับเขานะ ปลายทางคุณจะได้กลับมา ครองคู่กันอีกครั้งนะ เพราะว่ามันมีสี่ไม้นะ แต่ให้ระวังนะ เพราะว่ามีความขัดแย้งกันอยู่นะ เนื่องจากว่าสี่มาบวกหนึ่งไม้คือห้าไม้นะ ทำให้มันมี เอ่อ เรื่องทะเลาะมีปากเสียงกันนะ ขัดแย้งกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วถ้าสี่มาลบหนึ่งเหลือสามไม้นะ ให้เราระวังนะ เรื่องมือที่สามหรือว่า เอ่อ third party นะ เพราะว่ามันทำให้คุณกับเขาขัดแย้งนั่นเองนะด้วยความที่เขาเจ้าชู้อยู่แล้วด้วยนะเก้าถ้วยนี่ก็บ่งบอกนะเป็นคนเจ้าชู้ชอยเยอะด้วยนะเยอะกว่าเจ็ดถ้วยอีกนะ Judgment นะเป็นไพ่กรรมนะทำให้คุณกับเขาต้องมาชดใช้กรรมมาเจอกันนะคะคือเคยมีพันธสัญญากันก็ได้นะชาติก่อนอาจจะเคยคู่กันนะเป็น ดี วาย timing นะทำให้กลับมาเจอกันชาตินี้นะทุกคนที่รู้จักกันเราได้มาเจอกันในชาตินี้นะไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครูบาอาจารย์เพื่อนร่วมงานใดๆแล้วแต่นะล้วนเป็นกรรมนะชาติก่อนคุณต้องเคยมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันนะไม่งั้นจะไม่มาเจอกันนะ Knight of Cups นะก็เป็นไพ่การเรียกว่ายังชอบยังง้อยังอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณอยู่นะเขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะ Empress นะแต่ว่าตอนนี้คุณน่าจะเหมือนมีโปรเจกต์อะไรอยู่หรือเปล่าแล้วอยากจะเริ่มต้นเอ่อคลอดโปรเจกต์อะไรก็ได้นะแล้วก็นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณนะบางคนระวังมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะเพราะในนี้อุ้มท้องนะแต่ถ้าไม่ได้ตั้งครรภ์ก็เป็นอะไรที่ Empress คุณสมบูรณ์พูนสุขอยู่เลยนะตอนนี้อาจจะอวบอิ่มนะมีน้ำมีนวลนะทานเยอะหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารด้วยนะเจริญอาหารอยู่นะช่วงนี้นะหรือไม่ก็เนี่ยแหละค่ะคุณมีเกณฑ์นะคะตั้งครรภ์อย่างที่บอกนะแล้วก็ยังนั่งอยู่ที่หนึ่งในใจสำหรับเขานะเขาก็เป็นคนที่เรื่อยๆนะถ้าเป็น Knight of Cups คือจีบเตาะไปเรื่อยๆนะหยอดยังชอบยังอะไรอยู่แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะจริงจังมากนะคะเขาไม่ได้ไม่ได้จริงจังแบบ King เหรียญ King Sword อะไรอย่างนั้นนะเขาเป็น Knight of Cups เท่านั้นนะก็รวมๆให้รู้นะคะว่าคนที่จากไปแล้วนะเขายังคงนึกถึงคิดถึงคุณอยู่นะด้วยความที่จะหึงหวงหรือมีปากเสียงหรือความเจ้าชู้อะไรก็ตามนะยังอยากที่จะกลับมาง้อขอคืนดีนะแล้วมีปลายทางที่เดี๋ยวจะได้กลับมาเจอกันอีกนะเพราะมีสี่ไม้เป็นไพ่คู่นะคู่ twin flame คู่แต่งงานคู่ที่ได้อยู่บ้านเดียวกันลงหลักปักฐานแต่งงานนะอ่าก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ